สวัสดีครับ พ้อกับช่องอ้ายเด่นพากินคือเก่าครับ มื้อนี้อ้ายเด่นพามากินตำกุ้งครับ สุดยอดเมนูเลยแหละมื้อนี้ครับ ได้ตำกุ้งมาจากตลาดครับ ผักหลายอย่างคือเก่ามื้อนี้ ผักหลายอย่าง สลัดแก้วครับ มีมะระนำครับ หอมแดง สะระแหน่ ลูกโดดครับ ผักชีลาว ถั่วพู บักแตง หลายอย่าง กะขอบคุณสำหรับการติดตามการรับชมทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องอ้ายเด่น จั่งใดกะเป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆครับ ซับสไครบ์ให้กัน กะไปหาเมนูกะ โอ้ ยากครับ กรุงเทพฯ ที่ว่าสิได้มาไปพ้ออยู่ตลาดพอดี ก็เลยได้กุ้งมาตำครับ เมนูบ้านๆ ผู้ใดเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็สิฮู้ครับเนาะ ของบ้านๆหายากจักหน่อย เอามาตำใส่บักพริกดิบ ใส่กระเทียมครับ แล้วหยอดน้ำปลาแดกหน่อย มาซิมกับอ้ายเด่นเลยครับ มา แซ่บๆนำกันครับ เป็นเมนูบ้านๆนะครับเด้อ โดนๆได้กินครับ มา คำแรกสำหรับอ้ายเด่นคือเก่าครับ แนวแซ่บอยู่กับผู้มักครับ มา ผักชีลาวม้วนใส่ หอมดี สูตรบ่มีนะครับ สูตรตำ <laughs> อยู่กับผู้มักครับ แต่ว่าอ้ายเด่นหยอดน้ำปลาร้า มักแซ่บใส่หลายผงชูรส <laughs> บ่เล่นครับ บ่เล่น มาครับ มา หอมแดง ขึ้นดังเลยครับพี่น้อง ตำต้องใส่บักกอกครับ แซ่บกว่านี้อีก มันจะออกส้มหวาน บ่มีก็ใส่บักนาวแทน บ่ได้กินโดนครับ เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯก็เลย เขาจะหามากิน ลองมาละ อ่อนอยู่ครับ ข้าวก็ติดมือ ข้าวเหนียวสมชื่อครับ ซื้อมาสองถุงครับนี่ ตำได้บักหลาย แซ่บๆ เผ็ดมาหอม อันนี้นะเผ็ดหอมดีครับ เผ็ดจิ๊ดๆ เผ็ดคิ้วๆ ดอก พริกเงา เหี่ยกระแตก ฮ้อนๆ ครับพี่น้อง ฮ้อนคือกันบ่ทางผม ยามนอนก็นอนยากเลย ฮ้อนครับ นี่เอาๆ ดอก เอามาขึ้นนะ เริ่มเผ็ดแล้วครับ ตำใส่บักพริกดิบหลายหน่วยอยู่เด้ คำใหญ่ๆครับมา ผมมักโดดหน่อยๆหอม เขาเอิ้นว่าพริกเอียงดอก กะเลี่ยงบ่หรือ ขาวๆ ส้มๆหน่วยมัน ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ทั้งเผ็ด ตายๆ โดด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บครับแนวหมู่นี้มันคาว ของดิบ เผ็ดทั้งฮ้อน <laughs> ยางออกแล้วครับ เฮ็ดแตงเฮ็ดแตง โอ้ย แซ่บหลาย โดนๆกินเทื่อ โอ้ เผ็ดเผ็ด ในนี้ก็มีบักพริก พริกดิบแล้วครับ มาแกล้มโดดขึ้นนะ โอ้ เผ็ดตามทีหลังมาเลย จังได๋ เด็ด โอ้ เหงื่อแตก เหงื่อแตกครับพี่น้อง เผ็ดเผ็ด อิ่มครับ เรียบร้อย กินได้ส่ำอิ่มเด้อพี่น้อง คักๆ จั่งใดก็ขอบคุณผู้เข้ามารับชม ให้เกียรติรับชมช่องอ้ายเด่น จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจนะครับเด้อ คันถืกใจก็แชร์ให้นำแหน่ครับ โอ้ย ฮ้อน เผ็ดครับ จั่งใดก็คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ สุดยอดครับ